สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระหลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ รุ่นรศ200 8 เมษายน ปีพ.ศ. 2525 นะครับผม องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้องาช้างนะครับผมแล้วก็เป็นเนื้องาช้างไทยนะครับ ส่วนกล่องนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดอธิบายอะไรให้ฟังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันที่องค์พระก่อนนะครับผม อันนี้เป็นงาช้างไทยนะครับ ส่วนองค์ซ้ายมือนี่เป็นงาช้างแมมมอสนะครับ อันนี้เป็นงาช้างแมมมอสรุ่นคชสารหมื่นปีนะครับ อันนี้เป็นงาช้างไทย รุ่นรศ200นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับผม อันนี้ก็ลงคลิปไปแล้วนะครับ เลี่ยมทองมาอลังการมากนะครับ 19,000 นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันที่องค์นี้นะครับ ชึบ ดูขนาดของพระกันสักนิดนึงนะครับผม เมื่อเทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับ งาช้างองค์นี้นะครับผม องค์ที่ผมเอามาให้ดูนี้นะครับเนี่ยงาช้างไทยเนี่ยนะครับ หายากมากๆนะครับผม สร้างหลัก10องค์นะครับรุ่นรศ200พิมพ์ใหญ่นี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับเราจะเจอนะครับนี่แบบที่ผมทำคลิปเกริ่นไปนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะมีองค์ที่ ไม่ได้เลี่ยมนะครับเอามาเทียบให้ดู ว่าขนาดเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ พระเนื้อโลหะพิมพ์ใหญ่รุ่นรศ200วัดช้างให้ปีพ.ศ. 2525 เนี่ย จะมีเนื้อนวะเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองคำนะครับผม แล้วก็จะมีเนื้อพิเศษนะครับคือ เนื้องาช้างนะครับซึ่งสร้าง10กว่าองค์เท่านั้นนะครับผม ทำเฉพาะลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดนะครับ ให้หลวงพ่อปลุกเสกนะครับผม ให้อาจารย์หนองปลุกเสกนะครับ เฉพาะศิษย์ที่ใกล้ชิดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูป อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวทำคลิปก่อน เนี่ยคนแกะเก่งมากนะครับ มุมมิติ ทุกอย่างเหมือนโลหะหมดเลยนะครับผม คนแกะเก่ง เก่งจริงนะครับผม มิติสุดยอดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายรูป5ช็อตนะครับ สำหรับงาช้างนี่ก็จะมี หน้าหลังนะครับซ้ายขวาแล้วก็ก้นนะครับผม คนแกะแบบแกะเก่งมากนะครับ รุ่นนี้บางท่านเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามีเนื้องาช้างนะครับผม เพราะว่ามีน้อยจริงนะครับ ต้องเป็นคนที่เล่นนะครับและสัมผัสพระรุ่นนี้แล้วก็ศึกษาแบบจริงๆนะครับผม มุมเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันเปี้ยนะครับ นี่ผมเทียบให้ดูก่อนนะครับผม ก็ ทีแรกที่ผมให้ดูนะครับที่ผมเอางาช้างมาใส่กล่องเนี่ยจริงๆแล้วเนื้องาช้างเนี่ยจะไม่มีกล่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อของ กล่องของเนื้อนวโลหะนะครับ แล้วองค์นี้เนี่ยผมเปิดไว้20,000นะครับผม สำหรับพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ 20,000นะครับ ผมถ่ายรูปสตูแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับหมายเลของค์นี้นะครับ2012นะครับผม นี่กล่องเดิมๆ คราวนี้เรามาดูกันที่งาช้างนะครับ งาช้างเนี่ยเขาก็จะสร้างพิมพ์เดียวเลยนะครับก็คือพิมพ์ใหญ่ เท่าเนื้อโลหะนะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกวันที่8เมษายนปีพ.ศ. 2525นะครับ ที่วัดช้างให้นะครับผม โดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธี แล้วก็มีเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับ ร่วมปลุกเสกมากมายครับข้างเลยนะครับผมสำหรับพระรุ่นนี้ แล้วที่สำคัญนะครับ <coughs> หลวงปู่หมุนวัดเขาแดงตะวันตกนะครับ <coughs> ที่ชาวจังหวัด นครศรีธรรมราชเนี่ย ที่นับถือกันมากนะครับหลวงปู่หมุนนะครับได้ประทับร่างทรงหลวงปู่ทวดนะครับผมในพิธีนี้ด้วยนะครับ ทำให้พระรุ่นนี้เนี่ย ชาวนครศรีธรรมราชนะครับ จะนิยมกันมากนะครับผมเพราะว่า รู้นะครับว่าหลวงปู่หมุนไปประทับร่างทรงหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ลายงาสวยมากนะครับ ได้ส่ององค์จริงเนี่ย จะสุดยอดนะครับลายงา เนี่ยลายงาจะขึ้นทั่วทั้งองค์เลยนะครับผม ช่างแกะเก่งมากนะครับ นี่รอสอ200 ด้านหลังก็ทำเป็นใบโพเหมือนกันเลยนะครับ มิติเหมือนทุกอย่าง ตรงข้างนี่วัดช้างให้นะครับที่เห็นลายๆอย่างนี้นี่คือ ลายงาช้างนะครับผม ถ้าเป็นเรซินพลาสติกเนี่ยจะไม่มีลายแบบนี้นะครับ ด้านหน้านี่ก็แกะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปสตูนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเนี่ยเดี๋ยวแอดไลน์มาขอรูป เพิ่มเติมกันได้นะครับผม ครั้งนี้สวยเวอร์นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับเกิน10ปีนะครับเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมได้มาองค์หนึ่งนะครับ แล้วผมก็ได้ปล่อยไปนะครับผมเพราะว่ามีคนขอนะครับแค่นผมไป <coughs> แล้วเขาบอกว่า <coughs> ผมเล่นสายนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ได้อีกนะครับแต่ก็ไม่คิดนะครับว่า จะต้องใช้ระยะเวลายาวนานขนาดนี้นะครับฝ่าจะได้องค์หนึ่ง ก็อย่างว่านะครับเพราะว่าพระเนี่ยสร้างน้อยจริงนะครับผม น้อยจริงๆ พิธีรุ่นนี้เนี่ยที่ว่าทำไมถึงพิธีใหญ่นะครับเพราะว่า ตรงกับปีพ.ศ. 2525 นะครับชื่อว่ารุ่นรศ. 200ก็คือตรงกับ รัตนโกสินทร์ศก200 ปีนะครับกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย มีอายุครบ200 ปีนะครับผม งานก็เลยใหญ่นะครับ รุ่นรศ. 200พระรุ่นนี้พิธีดีนะครับก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่า รูปหล่อ หลวงปู่ทวดนะครับ ยุคกลางยอดนิยมนะครับผม อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ เป็นรอยองค์นะครับ แต่งาช้างอันเนี้ยสุดจริงนะครับผม ถ้าเป็นเลี่ยมทององค์นี้คงสวยน่าดูเลยนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆแบบท่านใดนะครับชอบพระแบบ ที่เป็นของทนสิทธิ์ด้วยนะครับ งาช้างองค์นี้ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ประวัติอะไรทุกอย่างเนี่ยผมสืบมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับผม เนื้องาสวยมากครับองค์นี้ ที่ด้านใต้ นี่ เป็นลายงาช้างนะครับ งาช้างไทยนะครับผม โอ้ ก็เป็นของที่หายากนะครับที่ ได้หามาได้นะครับแล้วก็ <coughs> นำมาลงในช่องนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับผมเพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ศึกษากันด้วยนะครับว่า รุ่นนี้นะครับเขาก็มีสร้างเป็นงาช้างด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือองค์นี้เนี่ยผมรุ่นนี้นะครับผมชอบมานานมากแล้วนะครับผม ยิ่งถ้าเป็นรศ200เนื้อเงินทองคำเนี่ยก็จะชอบมากนะครับแต่ว่าที่หายากสุดๆนะครับผมก็คือรศ200ที่เป็น แกะจากงาช้างนะครับ เนี่ยถ้าองค์นี้นะครับได้ไปเลี่ยมทองแบบนี้นะครับคงสวยน่าดูเลยนะครับผม ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับอย่างที่พูดให้ฟังนะครับว่า เป็นพิธีใหญ่นะครับรัตนโกสินทร์ศก200ปีแล้วก็มีหลวงปู่หมุนนะครับวัดเขาแดงตะวันตกมาประทับร่างทรงหลวงปู่ทวดนะครับพระรุ่นนี้ก็เลยแบบ น่าใช้มากนะครับผมและที่สำคัญอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ ผมก็รอคิวอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะ เอาเนื้อโลหะเนี่ย ไปเลี่ยมทองนะครับแต่ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าอันไหนจะไปก่อนเตารีดก็รออยู่นะครับ เดือนนี้ยังไม่สิ้นเดือนเลยนะครับผม เลี่ยมพระเข้าไปประมาณ100,000แล้วนะครับ ก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับก็ได้พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่มาช่วยเช่าพระผมนะครับไม่ว่าจะถูกจะแพงนะครับจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนผมขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับมาเช่าพระผมทำให้ผม ได้มีทุนนะครับไปหมุนต่อนะครับเอามาเลี่ยมพระ ให้เพื่อนๆพี่ได้เช่ากันนะครับแล้วก็เลี่ยมให้ชมนะครับว่า พระเนี่ย พวกเตารีดหรือว่ารูปหล่อลอยองค์อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเลี่ยมทองเนี่ยจะสวยทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็ พูดได้เลยว่านะครับ มีของแท้ของดี เอาไว้ใช้นะครับสวยๆแล้วก็เก็บได้นะครับเพราะว่าเป็นพระที่ชัดเจนประวัติการสร้างชัดเจนมีอนาคตนะครับผมราคาขยับขึ้นได้นะครับ ถ้าเงินดีๆนิ่งๆนะครับเงินเย็นๆเนี่ย มาเก็บพระได้นะครับผมแต่ว่า ผมจะไม่ได้พูดบอกนะครับว่า เก็บปีนี้นะครับสมมุติว่าซื้อปีนี้ไป 40,000 ปีหน้าเนี่ยจะขึ้น 80,000 หุ้นยังขึ้นยังโดนหลอกกันเยอะแยะนะครับเพราะว่ากำไรเท่านู้นกำไรเท่านี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับผมก็คือเล่นพระเนี่ย หนึ่งนะครับเงินต้องเย็นนะครับถ้าจะลงทุนเพราะว่า พระเนี่ยจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ พระอะไรที่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆขยับเนี่ย ราคามันจะมีเสถียรภาพสูงนะครับผม ไม่ใช่ขึ้นจากหลักร้อยไปหลักหมื่นเลยนะครับแป๊บเดียว อันนั้นมันก็เหมือนไฟไหม้ฟางนะครับมันก็จะรวดเร็ว มาไวจบไวนะครับผม แต่แบบนี้นะครับพระแบบนี้หลวงพ่อทวดเตารีด39หรือว่าสายอาจารย์นองพวกนี้นะครับจะค่อยๆ ขยับนะครับค่อยๆไต่ราคาไปเรื่อยๆตามกลไกของมันนะครับผมการตลาดของมันนะครับ จะไม่วูบวาบเยอะนะครับผม เก็บได้นะครับเก็บได้พระสายนี้ผมก็เก็บมานานนะครับเล่นพระสายนี้มา10 กว่าปี ก็ได้สัมผัสแล้วนะครับว่าพระอย่างอื่นเนี่ยบางทีวูบขึ้นวูบลงน่ากลัวนะครับแบบนี้นี่เก็บกันยาวๆนะครับเก็บกันนิ่งๆ ไม่ต้องเสียวหลังนะครับผม เหมือนขออนุญาตพูดชื่อแล้วกันนะครับผมเห็นหลวงพ่อพัดนะครับ ผมเห็นแล้วสลดเลยนะครับผม หลายๆรุ่นมาขายเหมากันนะครับอย่างเพื่อนผมที่เป็นทหารเรือเนี่ย ไปเช่ามานะครับผมก็เขาถามว่าน่าเก็บไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยผมก็ได้แต่บอกว่าก็ถ้าชอบก็เก็บได้แต่อย่าไปเก็บเยอะนะครับ ก็ไปเก็บมา 20-30 องค์นะครับเช่ามาองค์ละ500 700 800สุดท้ายนะครับเห็นคนอื่นเขาขายทิ้งกันตัวเองก็ยังอยากจะขายมากนะครับก็ขายทิ้งในราคา11องค์ 1,000 อย่างเงี้ยครับตกเหลือองค์ละ100บางคนเนี่ย15องค์นะครับ 1,000 มันเหลือองค์ละไม่ถึง100นะครับ เล่นพระแบบนั้น เล่นเสียวนะครับผม แต่ก็มันเป็นทางใครทางมันนะครับผมก็จะไม่เข้าไปยุ่งนะครับใครจะชอบเช่าอะไรก็ไม่ว่ากันแต่ถามว่า เขาก็มาถามผมแหละครับแบบที่ผมบอกก็คือน่าเก็บไหมก็ ลองดูนะครับผมอยากจะมีประสบการณ์ เรียกว่าในการเช่าพระเก็บพระ แต่ว่าถามว่าก็โดนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็โดนนิดหน่อยจะได้เป็นประสบการณ์ไปนะครับจะได้มีภูมิคุ้มกันนะครับผมจะได้รู้ว่า แบบพระแบบไหนเก็บได้หรือเก็บไม่ได้นะครับเข้าไปเนี่ยจะโดนแบบไหนอะไรยังไง เอ้ยเขาบอกว่าโอ้โหนี่เช่าไปเนี่ย ลงทุนนิดเดียวนะครับ ลงทุน 5-6 พันเนี่ยได้กำไรต้องเป็นหมื่นนะครับ ก็ เราไปพูดห้ามนะครับตอนที่คนฮึกเหิมเนี่ย มันไม่ได้หรอกครับมันเหมือนเข้าไปฝางนะครับผมต้องให้เขาเนี่ยเข้าไปสัมผัสเองนะครับของแบบนี้นะครับ เหมือนผมก็เคยผ่านมาแล้วนะครับผมถึงแบบก็ค่อนข้างที่จะรู้นะครับเดี๋ยวก็มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ก็เนี่ยวกมากลับมาพระองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปมาชัดๆนะครับผม ถ้าองค์นี้นะครับผมรีวิวไว้ก่อนเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับหลวงพ่อทวดงาช้างองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 47,000 บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็ถ้าเช่าองค์นี้ไปเนี่ยถ้าอยากฝากเลี่ยมทองก็ได้นะครับโอนค่า เลี่ยมทองมานะครับผม ค่าพระค่าเลี่ยมทองมาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ วันนี้ก็ได้พระองค์นี้มานะครับก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่า เพื่อนยืมเล่าให้ฟังนะครับเพื่อนยืมตังไปนะครับนานมากแล้วเป็นปีนะครับวันนี้ใช้คืนผมมานะครับ ใช้คืนมา 200,000 นะครับผมโอ้โห โชคดีครับโชคดีวันนี้ ก็เอาเป็นว่านะครับ องค์นี้นะครับถ้าสนใจนะครับก็โทรนะครับ 098-8541366 เช่นะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพแล้วก็ มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผม เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับเมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ